やめなさい。
เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำ Anime กันเช่นเคยนะครับก็รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับไนท์คอจะเต็ม channel ผมเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะลำบากกันนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้แนะนำ Anime เลยช่วงนี้นะครับก็มีคนขอแต่ไนท์คอมาก็ทำให้นะครับเพราะว่าไนท์คอมันทำแบบไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะครับก็เลยทำได้ง่ายนิดนึงนะครับก็ก็กลับมาแนะนำ Anime กันบ้างนะซึ่ง Anime เรื่องนี้นะครับก็เกี่ยวกับภูตหรือพวกที่มีพลังพิเศษอะไรประมาณนั้นเลยนะช่วงนี้ชอบหาแต่อะไรแนวนี้ดูนะครับก็ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่พอสมควรฮะ Anime เรื่องนี้นะครับ
ซึ่ง Anime เรื่องนี้นะครับชื่อว่า Yozakura Quartet Hana no Uta เนี่ยนะครับก็มี หนึ่งถึงสิบสาม ตอนเป็นซับไทยเนี่ยนะครับ
เราก็มาดูส่วนของเรื่องย่อกันบ้างนะครับซึ่งเรื่องย่อเขียนไว้ว่าในเมืองที่มนุษย์และโยไคอาศัยอยู่ร่วมกันนะคำว่าโยไคของ Anime เรื่องนี้ก็แบบว่าเป็นคำที่ใช้เรียกแทนพวกผู้ผีปีศาจประมาณนั้นนะครับในเมืองที่มนุษย์และโยไคอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับมันต้องใช้สิ่งที่มากกว่ากำลังตำรวจในการดำรงชีวิตเอาไว้นะครับซึ่งจะมีสำนักงานให้คำปรึกษาชีวิตซึ่งประกอบด้วยกลุ่มวัยรุ่นผู้มีพรสวรรค์และความสามารถพิเศษหลากหลายเข้ามาทำหน้าที่นี้แบบว่านะครับผมชอบตัวละครนี้มากเลยตัวละครที่ชื่อว่านานามิอาโอนั่นเองนะครับก็แบบว่ายังไงอ่ะมันเป็นภูตใช่ไหมนะฮะเป็นภูตนะที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นภูตแบบสัตว์ครึ่งสัตว์อะไรประมาณนั้นมั้ง ดูดิหูแมวน่ารักมาก น่ารักจริงๆนะฮะก็แบบว่าเป็นแรงจูงใจให้ดู Anime เรื่องนี้เลยเลยกันนะครับก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะที่ดู Anime เรื่องนี้นะเพราะว่าคนนี้เลยนะที่เหตุผลส่วนตัวที่ดูคือคนนี้จริงๆคนเดียวเท่านั้นที่ดู Anime เรื่องนี้นะแต่ดูไปดูมาก็ถือว่าใช้ได้นะ Anime เรื่องนี้สนุกพอสมควรนะครับใครที่สนใจก็ไปหาดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวมาเป็นตัวนี้เลยกันนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ